United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดง ลุ้นสนุกสุดมันตามไลน์แอดที่คุณเห็น กลับมาเจอกันกับ United Unlock กันแบบนี้เหมือนเช่นเคยกับการอัปเดตข่าวสารของแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดของพวกเราที่ยังคงอัดแน่น และจัดหนักจัดเต็มเหมือนเคย ซึ่งในวันนี้มีข่าวคราวมาอัปเดตแบบสุดเข้มข้น เน้นๆ มาฝากกัน และเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เราไปดูข่าววันนี้กันเลยแล้วกัน ว่ามีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง นาเซอร์ อัลเคไลฟี ประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์แมนที่มีข่าวกับเกลเซอร์ ไปขอช่วยให้เจรจากับชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานี ให้เพิ่มข้อเสนอในการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้กับไซมอนสโตนนักข่าวที่หนึ่งของ BBC ว่า สโมสรของผมคือปารีสแซงต์แชร์แมนเป็นสโมสรที่อยู่ในใจ ดังนั้นไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำอะไรกับแมนยูเลย ข่าวนี้ทำให้ผมขำเอามากๆ ผมเป็นคนกาตาร์ใครมาถามอะไร ผมจะตอบแบบนั้น ผมพูดกับทุกคน ไม่ได้พูดถึงแค่แมนยู และจะถ่ายทอดไปตามประสบการณ์ที่ผมได้รับมา The Athletic UK ได้รายงานว่าตั้งแต่มีข่าวชีคจาซิมบินฮามัดอัลธานี ต้องการเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบรรดาคู่แข่งในพรีเมียร์ลีกต่างแสดงความเป็นห่วง และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด โดยมีเจ้าของทีมหลายทีม แสดงท่าทีต่อต้าน อ้างเรื่องที่มาของเงินที่ไม่โปร่งใส อาจผิดกฎการเงิน อีกเหตุผลหนึ่งก็คือ เพราะกลัวว่าที่ผ่านๆมาในยุคเกลเซอร์ แมนยูเหมือนบริหารทีมแบบถูกมัดมือข้างเดียว เพราะติดเรื่องหนี้สินของเกลเซอร์ ถ้าได้กลุ่มทุนจากกาตาร์ที่พร้อมสนับสนุนงบประมาณไม่อั้น ทีมอื่นๆกลัวว่าแมนยูจะกลับมาไร้เทียมทานกันอีกครั้ง รอรี่ วิทเวล นักข่าวจาก The Atlantic UK ได้รายงานว่าเซอร์จิม เรดคลิฟกำลังพิจารณาจะขายสโมสรนิชในลีกเอิงฝรั่งเศส เพื่อนำเงินมาซื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพราะมั่นใจว่าจะสามารถครอบครองแมนยูได้แน่นอน ฟาบิช ฮอกกิน นักข่าวของ RMC Sport ได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวคิมมินแจกองหลังของนาโปลีมาร่วมทีม ขณะที่ดานิเอเล่ ลองโกของเกาโชเมงาโตได้รายงานว่าคิมมินแจจะย้ายมาแมนยูอย่างแน่นอน เอโบลาสื่อในโปรตุเกสได้รายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจริงจังกับการซื้อดิโอโก คอสตาในทวารของปอร์ตูมากขึ้น เพราะต้องการตัวมาเป็นมือหนึ่งคนใหม่ในซีซั่นหน้า แต่ถึงอย่างไรก็ตามแมนยูไม่อยากจะจ่ายค่าฉีกสัญญา 75 ล้านยูโรเพื่อจบดีลนี้ เพราะมองว่าราคามันสูงเกินไป ปอร์ตูกำลังต้องการเงินมาเคลียร์บัญชีครับ และต้องการให้ทันสิ้นเดือนนี้ด้วย รอดูเหมือนกันว่าจะมีอะไรคืบหน้าไหม และนี่คือทั้งหมดของ United Unlock ใน EP นี้ ฝากติดตาม United Unlock ปลดล็อกเรื่องราวดีๆ เพื่อแฟนผีปีศาจแดงได้ทุกวันที่เพจจารย์บีปีศาจแดง และหากเพื่อนถูกใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้จารย์บีมาเล่าเรื่องราวดีๆ แบบนี้อีกนะครับ ส่วนวันนี้ United Unlock ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ